สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้คนแรมทางมีเรื่องอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชม ได้รับฟังนะครับ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับ คนแรมทางกับเพื่อนพ้องน้องพี่ได้มีโอกาสขึ้นมาที่ดอยช้างครับ เราแวะกันที่อุทยาน นะครับ สมัยนั้นยังไม่มีคาเฟ่ไม่มีรีสอร์ทเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทางก็ยังเป็นทาง ดินอยู่นะครับไม่ใช่ทางที่ดีเหมือนอย่างทุกวันนี้ เราไปชิมกาแฟบดสดกันที่อุทยาน พร้อมน้ำจิตน้ำใจของเจ้าหน้าที่ที่นั่นในวันนั้นนะครับ มีความสุขมากท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม คนแรมทางปกติแล้วนี่เป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะครับ เป็นคนที่ชอบร่ำสุรามากกว่า แต่ต้องยอมรับเลยว่ากาแฟดอยช้างในวันนั้น ท่ามกลางหมอกเหมยที่อบอวลอยู่รอบตัว อร่อยมากครับท่านผู้ชม พวกเราพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ากาแฟดอยช้างอร่อยมากและหลังจากวันนั้น เราก็เป็นแฟนคลับของกาแฟดอยช้างครับ เราลงจากดอยช้างนะครับ มาแวะที่ดอยวาวีมาซื้อ กาแฟซื้อชาซื้อของขบเคี้ยวของฝากที่ดอยวาวีนะครับ ที่บ้านวาวี แต่ว่า เรา ตั้งใจวันนั้นเลยนะครับ เราจะเข้าไปลึกไปไกลกว่านั้นครับ เราไปนอนกันที่ดอยกาดผีครับ ท่านผู้ชมครับ พอไปถึงยอดดอยกาดผีนะครับ ซึ่งเป็นทางดินนะครับ ขึ้นไปท่ามกลางดอกบัวตองที่สวยสดงดงามหมอกเหมยนะครับ พวกเราก็เลือกหาที่พักที่หลับนอนกันตามใจชอบนะครับ กางเต็นท์นอนกันที่ยอดดอยกาดผีในวันนั้น เสร็จแล้วก็มานั่งล้อมวง ร่ำสุราพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ คนแรมทางก็เลยเล่าให้กับพี่พ้องน้องเพื่อนที่มาด้วยกัน8ชีวิตในวันนั้นนะครับว่าที่นี่นะครับที่ดอยวาวีนี้นะครับ มี2อย่างที่คนแรมทางอยาก แนะนำนะครับ อันแรกก็คือไก่ดำนะครับ เพราะว่าคนจีนเชื่อว่าไก่ดำนี่เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ยาบำรุงร่างกาย นะครับ ปึงปัง นะครับ อันแรก นะครับ อันที่สองก็คือเหล้าข้าวโพดนะครับ ซึ่งที่นี่นี่จะอร่อยมากนะครับ คนแรมทางผ่านมาทางนี้เป็นประจำ ก็มีโอกาสได้ชิมทั้งสองอย่างเป็นประจำก็เล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ฟังนะครับ ทุกคน อยากกินมากนะครับทุกคนนี่อยากกินมาก แต่ไม่รู้จะทำไงเพราะเราอยู่บนยอดดอยในขณะนั้นนะครับ ก็พอดีโชคดีมีน้องหนุ่มคนหนึ่งนะครับ กำลังต้อนวัวผ่านมาพอดีนะครับ คนแรมทางก็เลยเข้าไปคุยด้วยนะครับว่า พอที่จะหาไก่ดำอะไรขึ้นมา ให้พวกเราได้กินได้บ้างไหมนะครับ น้องเขาบอกมีเยอะมากนะครับ เพื่อน พ้องน้องพี่พวกเราหนึ่งในทีมงานนั้นก็คือท่านผู้กองเขียดนะครับพอได้ยินอย่างนั้นนะครับรีบควักเงิน500 บาทในสมัยนั้นนะครับให้กับน้องเขาไปเลยนะครับบอกว่า รบกวน หาไก่ดำมาให้ พี่ได้ชิมหน่อย นะครับ น้องเขาก็รับปาก แล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์ห้างนะครับ ต้อนวัวลงดอยไป ช่วงนั้นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับ ท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วก็ หายไปเลยนะครับหายไปเลย 6 โมงก็แล้ว ทุ่มหนึ่งก็แล้วนะครับ สำหรับคนที่รอคอยในเวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ มันยาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อนพ้องน้องพี่ก็เริ่มวิตกวิจารณ์กัน นะครับว่า ท่านผู้กองเขียดเป็นบ้าหรือยังไร เอาตังค์ตั้ง500ให้เขาไปชื่อแท้ก็ไม่รู้จักชื่อแท้กันเลยนะครับไม่ได้ถามชื่อแท้กันด้วยนะครับ หลายคนก็วิตกวิจารณ์กันไปต่างๆนานา คนแรมทางซึ่งนอนฟังอยู่เพราะว่าคนนอนแรมทางเป็นคนขับรถนะครับก็เอนกายพักผ่อนร่างกาย ก็เลยบอกว่าผมเอาคอผมเป็นประกันเลย นะครับผมรู้จักคนดอย แถวนี้ดีผมเชื่อมั่นในความเป็นคนดอยแท้ๆของคนที่นี่ ที่ผมเป็นห่วงไม่ได้ห่วงเงิน500ของคุณนะครับ ผมเป็นห่วงว่า มืดค่ำแล้วเนี่ย เขาจะขับขึ้นดอยมาได้อย่างไร เพราะมอเตอร์ไซค์ของคนดอยในสมัยก่อนเหมือนกับเพลงน้ำหมูร้องทุกประการเลยนะครับ บางคนหนามันก็ไม่มีบางคนหลังก็อย่าหวังว่าจะมี ไฟเลี้ยวไฟหนาไฟท้ายเอาไฟฉายมาทำเอาแทนอย่างนั้นเลยครับเหมือนเพลงน้ำหมูทุกประการเลย และเวลาเขาขับรถบนดอยนะครับเขาประหยัดน้ำมันนะครับเวลาลงเนินเขาดับเครื่องครับ เวลาขึ้นเนินมันจะหมดกำลังเขาก็ติดเครื่องครับก็จะได้ยินเสียงแป้นหายแป้นหายอย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นเลย ที่คนแรมทางเป็นห่วงก็คือ กลัวว่า เขาจะตกดอยครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ก็ไม่เชื่อในสิ่งที่คนแรมทางพูดนะครับ แต่สักประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ลั่นดอยขึ้นมาครับ ปานปานขึ้นมาพร้อมกับไฟลิบหลี เห็นบ้างไม่เห็นบ้างขึ้นมาครับ ประมาณทุ่มเศษๆนะครับ น้องชาย ดอยวาวี ก็มาถึงที่พวกเรานั่งผิงไฟกันอยู่ครับ พร้อมกับ ไก่กระทงหนุ่ม3ตัวนะครับ น้องเขาบอกว่าที่เขามาช้า เพราะว่าเขาคัดไก่อยู่นะครับอยากให้พวกเราได้รับประทานไก่ดำที่อร่อยอร่อยสมใจที่พวกเราอยากรับประทานนะครับก็เลยมัวแต่คัดไก่อยู่ แล้วน้องเขาถอนขนชำแหละอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนดีใจมากขอบคุณน้องเขาปลื้มใจมากนะครับแล้วก็บอกว่า ทุกคนเนี่ยกลัวว่าน้องเขาจะ เอาตังค์แล้วไปเลยอย่างงู้นอย่างนี้ มีคนแรมทางนี่แหละที่บอกว่าไม่มีทางที่คนดอยจะทำเช่นนั้น นะครับ แต่ว่าที่คนแรมทางเป็นห่วงก็คือกลัวน้องเขาจะตกดอยแค่นั้นเอง น้องเขาบอกว่า ไม่มีนะครับโคดอยไม่มีขับรถตัวดอยนะครับน้องเขาบอกเลยนะครับ รอบกองไฟ บนยอดดอยกาดผีในวันนั้นก็เลยอบอวลไปด้วยความสุขนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ถามชื่อแซ่น้องเขาจนทุกวันนี้นะครับ ถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่ นะครับ รบกวน ได้ส่งข่าวได้เม้นได้บอกได้แจ้งเรามาด้วยนะครับ ภาพถ่ายที่พวกเรามี ก็เก็บรักษาไว้ไม่ดีนะครับ ก็เลยไม่รู้ จำหน้าน้องไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่พวกเราทุกคนก็ประทับใจในเหตุการณ์ในวันนั้นมาจนทุกวันนี้นะครับ อยากเจอน้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ และก็อยากเล่าให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังด้วยนะครับผม วันนี้คนแรมทางกลับมาดอยช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบ 10 กว่าปีนะครับมากับครอบครัวและก็พี่ๆนะครับ มาดอยช้าง ครับ มีความสุขอบอุ่นใจมากนะครับเหมือนกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม แต่ดอยช้างในวันนี้นะครับดอยช้างอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายในวันนี้ ไม่เหมือนเดิมครับ เต็มไปด้วยคาเฟ่รีสอร์ท มากมายนะครับกำลังก่อสร้างอีกอยู่ก็มากมายครับท่านผู้ชม แต่ว่า สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมแวะสักคาเฟ่หนึ่งนะครับ ผ่านมาที่คาเฟ่หนึ่งนะครับเห็นมีรถจอดเต็มเลยก็เราก็เลยลองแวะดูด้วยครับ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ ทั้งฟาร์มแกะด้วยครับ อาขาฟาร์มวิลเล่นะครับ ก็เลยแวะพาท่านผู้ชมมาแวะชม นะครับที่นี่จะเต็มไปด้วยคาเฟ่ นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลายๆที่เหมาะแก่การเช็คอินมากนะครับดอยช้างวันนี้ ความสวยยังเหมือนเดิมแต่ที่แตกต่างนะครับก็คือมีคาเฟ่มีรีสอร์ทอะไรขึ้นมามากมายนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้มันยาวไปนะครับ ก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมสักคาเฟ่หนึ่งนะครับ ซึ่งการขึ้นมาที่ดอยช้างครั้งนี้นะครับ ก็มีเรื่องเล่าอีกละนะครับที่อยากเล่าให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับแต่เพื่อไม่ให้คลิปยาวไปขออนุญาต เล่าให้ท่านผู้ชมฟังใน EP หน้ากันแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้คลิปนี้นะครับจะให้ท่านผู้ชมได้ดื่มด่ำบรรยากาศ ที่ อาขาฟาร์มวิลเล่แห่งนี้แหละนะครับ แล้วก็จะขอลา ท่านผู้ชมไว้ที่คาเฟ่แห่งนี้เลย นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับคนแรมทางด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง อีกครั้งหนึ่งใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
นิสัยไม่ดีเลยลูกแย่งกันมานี่มา มานี่ กินคนละอันอ่ะ